ตลาดวรรณการ พลับพลา ของกินเยอะครับ อร่อยอะไรนี่นะครับ มีเซเว่นด้วย มีก๋วยจั๊บมีต้มเลือดหมูมีโจ๊กข้าวต้ม กล้วยทอด มันทอดเผือกทอดข้าวต้มปลา ทะเลหมึกจันทร์ นี่ ตลาดวรรณการ ของกินเยอะแยะครับอร่อยอร่อยงั้นเลย ผ่านมาก็แวะมาชิมกันได้นะครับ เช้าเปิด ตรงนี้ก็จะมีไฟแดงอยู่ ไปมาก็สะดวกครับ ตลาดวรรณการ ยอดของกิน บรรยากาศก็ดีดีแดดกำลังขึ้นเลย แดดกำลังออก
คนกำลังไหล
ครับผ่านมาแวะมาเที่ยวได้นะครับอยู่แถวนี้ครับปากแซง พลับพลา มีของกินเยอะแยะครับ ผ่านมาแวะมาเที่ยวแวะหามากินกันได้นะครับ คลิปนี้เหล่านี้ครับสวัสดีครับ